ตรงนี้เล็กเพียมเบ่งพลังแต่ Collapse BKB อยู่อย่าง Miposhka แล้วโคโนโดนสวนได้แล้วเล่น damage ใส่ oh my god damage และเป็นทีมไว้ครับผมจบเกมที่ 3 ไปครับผม อาวาลันทอสโอ้โหแล้ว1 combo ตาย เอนชานสายฟรี อย่างน้อยก็แทงได้นะ Collapse ชาร์จเข้ามาผมเหยียบใส่คิวคิวตายหนึ่งคน สเปกเตอร์ฮอนเปิด map ไปไล่23ไล่โอลิโอลิจะจ่าย Overgrowth ก็ตายในหน้าที่1คนโดนผ่าไปเป็น triple kill Collapse ตาม23ไป23กับ BKB เบ่งสู้และก็ไม่ได้ kill ด้วยขาดไป1ฮิตครับผมคือใจไม่อยู่กับเกมนี้แล้วโอ้โหดูไทนี่เปิด Primal combo ต่อ Overgrowth เบรก3ผม Yatoro Shadow Step มาชาโดยังมีฮอนนะ โอ้โดนผ่าเขียวโดนปัดต้นไม้ตาย มีแต่สูญเสีย แล้วฮอนใหญ่ต่ออีกจัดการโอลีแล้วตรงนี้เอ็กโคสแลมเบรกไฟล้วนๆแล้ว Yatoro มันหลบไปหลบมา23 BKB เล็กเควียผมโดนเต็มข้อแล้วรีบ TP เอ้ยเอ้ยเอ้ยไฟมีคนขีดเส้นครับมีคนกราฟฟิตี้ Shadow Step แล้วอ้วน บุกโผล่ตัวจริงยังไม่มา Mira เข้ามาเปิดยังมีอ๋อไม่มีฮอน10 วินาที Mira โดน23 BKB ต่อยไปครับผมตรงนี้ Mira ตายครับผมผิดนัดนี่หว่า Yatoro Collapse บิงเข้ามากระทืบมิโกโตะแล้วมีเฮกด้วยครับผมตรงนี้เล็กเพียมเบ่งพลังแต่ Collapse BKB อยู่ Yatoro ฮอนลงมาของจริงครับผมรอบนี้ triple kill สลับไปสลับมาไปต่อที่ jabz แล้วก็เป็น ultra kill Yatoro เหลือเป็นคิวครับผมส่งท้ายคิวไม่ยอมแจก Rampage ให้ Yatoro ครับผมคนไทยไม่มีน้ำใจครับรอบนี้ เกมแรกเป็นกำแพงเอาชนะไปก่อนครับ1-0ครับผม Team Spirit และตรงนี้ครับเดินเจอหน้ากันมิโกโตะบิงไปหม่ง Yatoro Mira ซูมดีดตัวเองออกมาหนีคิวต่างคนต่างสู้กันเองนะ ต่างตำแหน่งครับผมซับซัดซับคอซัดคอ Yatoro จ่าย BKB แล้วก็ ฟึดฟัดฟึดฟัดใส่แล้วก็โดน burn BKB โอลิมาบิง Overgrowth Dragon Tail แล้วเรียบร้อยครับผม BKB หมดแล้วใช่ไหม jabz warp มาไกด์เมียจับครับผม Yatoro ตาย จ่าย BKB ไวไปไฟนี้ นี่คือเป้าหมายของ Talon ครับผมแล้วคิวอวาทอสมิลาไตหนึ่งคน พร้อม scale ไป late game แล้ว 23 เดินขึ้นมาครับผมเจอสายฟรีครับ Miposhka จุกหลบมี vision อยู่มันมีวอร์ดอยู่ เลยเดินไปวงกลม23โดดเข้าโดดออกอ้าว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 จ่ายไปหมดแล้วเหมือนกันนี่หว่าเราอะฮะ มีหมอกอีกหมอกหนึ่งครับผมแต่ไม่ทันได้จ่ายครับผมแล้วเรียบร้อยครับ แล้วมีโคโตะ double damage ด้วยนะ อุ้ยคิวอวาทอสมีโบสกา die back ครับผมตรงนี้ Mira มา Bushwhack ซูมคิวไม่ตายเอมเบอร์ buyback อีกหนึ่งคนครับผม23ไล่ Mira อยู่ตอนนี้สลักเป็น god นะครับสลักชนะ fight หนึ่งมามันจะเป็น god ใน fight ที่2ต่อครับผมเพราะมันดูด stat มานั่นเอง ได้ Mira เพิ่มไปครับผม คิวมาอาวาลานแล้วก็ช้อปปิ้งเพิ่มอีกหนึ่งคนเป็น Collapse ครับผมตรงนี้ รับ skill หม่งโฮกไปให้คิวตายในหน้าที่อย่างสมบูรณ์แล้วได้ buyback รัวๆครับผมตอนนี้3 buyback จาก Team Spirit แล้วครับ buy ที่3 buy ที่4 buy หมดยกทีมแล้วครับตอนนี้ แล้วมีโคโตะ blink stun จับทางด้าน Collapse ได้23 mana หมดแล้วตอนนี้ เอาละครับเกมตัดสินครับผม Best of 3 เกมสุดท้าย เกมที่ 3 ครับผม ระหว่าง Team Spirit พบกับ Talon รอบนี้สลับฝั่งกันแล้วและ Talon รอบนี้ครับ ได้องค์ประกอบแห่งชัยชนะครับผม ได้ First Pick ครับผม มาดูว่าจะใช้ประโยชน์จากฝั่งและ draft ได้ดีแค่ไหน ตอบโต้ไม่ได้ free tower แน่ๆสเปาขัง Ice Shard ขัง ไทนี่หันมาอวาลันกวาดสวน แล้วเจอ Last Word ครับผม ติดใบไปต่อแล้ว tag team ตุบตับตุบตับตุบตับอ้าว tag team จ่ายไปแล้ว ไม่เป็นไรมีผาเขียวจาก jabz มาเติม มีโคโตะกลับเข้าเลนมาเลนกลาง ไล่ Miposhka แต่ไม่ได้อัพ Searing Chains มาครับผม Miposhka ไม่มี heal ด้วยตอนนี้หายเป็นชาร์จคิวหน่อยและแอโร่โดนโอลิแบบ random เฉยๆเลย โอลิโดนแอโร่ไปแต่ไม่ตายครับผมคือ 20 นาที up อีกนานเลย ยิ่งถ้าจ่าย skill พลาดไปยิ่งแย่ จับ Mira ได้โดนต่อยตายไปครับ โอ้โห ทุกคน TP มาหมดเลยแล้ว Collapse Shockwave 2แต่มุม RP โอ้ยังไม่มาแล้วโคโนจับ 3 ตรงนี้แต่ damage ล่ะ คนจ่าย damage อยู่ไหนไม่มีครับผม และนี่ก็เป็นหนึ่ง fight ที่ไม่รู้ว่าใครตัดสินใจครับ แต่รู้ว่าไม่น่า fight เลยครับผม TP จ่ายเมตามอบแล้วก็เข้ามาแย่งฟาร์มเพิ่มด้วย เพราะมันได้แค่นี้แหละ มันได้แค่ tower กับแย่งสามเหลี่ยมผม jabz และสโนบอลหลบแอโร่สโนบอลมาลึกกับคิว แล้วโกโบปิดปากแต่คิวโดนเมตามอบยิงตาย ใบเขาไปแล้วแต่ damage ไม่พอนะ23มา join fight ด้วยครับผม damage ไม่มีเหมือนกันแล้วต้องจ่ายโคโนหนี fight นี้เป็น fight ที่ตัดสินใจพลาดมาก เพราะเปลือง skill ล้วนๆเลยช็อตนี้ Ice Shard เช็ค ผาเขียวแล้วแชปเช็คปึ๊บแหลมนั้นเข้าไปแล้วโกโบเซเลนปิดปากวิ่งเขาโตโดนลักพาตัวออกมาเหรอ เมื่อกี้หรือว่าโดน Force Staff แกล้ง แต่เป็น Yatoro สแนท Aegis ครับผม พอไตนี่ coming in ครับผม ตามมาแล้วโดดมาดึงดาวเก็บคิวไปได้ ส่วนโอลิมี Force Staff Yatoro เติมเลือดแล้วโดดมาโคโน แต่ว่า damage มันเหงาหงอย jabz มาแล้ว เอาวล้าน23 23โดดได้ครับผมแล้วแกล็บเนี่ยจับ2ตรงนี้ jabz พยายามยืนตีสู้ Yatoro ก็เบ่งพลัง Demon Seal jabz ไม่มีดูดเลือดนะผมทำได้แค่จ่าย damage ให้มากที่สุดก่อนตายเท่านั้น Yatoro โคตรฟรีไม่มีใครจัดการเขาได้ Collapse ก็มายัด Shockwave จัดการ jabz ไป แก้ปัญหาเรื่อง damage ขาดแคลน Collapse ลักพาตัวได้ jabz อู้หูแล้ว jabz ขาตายด้วย เปิด BKB สู้ snowball ซื้อเวลาและโคโนครอบเทเลเบตครับผมตรงนี้ RP จับ3ท่านี้ต่อยเรียงตัวเลยหมัดหินหมัดหิน23จัดการ Yatoro ไปได้ผมด้วยพลัง talent เปลี่ยนเกมผมตรงนี้และคิวกลับมา snowball จัดการทางด้านของไทนี่ได้หนึ่งคน jabz รีบ buyback มาครับผมจังหวะโถมมาแล้ว ถางป่าหาแต่ว่าเขา TP กลับไปได้ครับผมฟอสหนี เดี๋ยวเป็นจุดอ่อน23เดินมามงรู้แล้วมีคนมาโอ้ my god Collapse แต่ว่ามันไม่ใช่หอนทอสแบบ TI 10ครับผมมันไม่ stun ครับ ล่อ BKB 23 มาได้ Talon จ่าย BKB กันหมดเลยแล้วที่จะจ่ายได้ตรงนี้โดมจับ Yatoro ลาโอรา หมดหลอดหมดหลอด ได้ดังใจครับผมได้ buyback Yatoro มาครับตอนนี้ด้วยพลังของ talent เปลี่ยนเกม อุ้ยอุ้ยอุ้ยวอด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 ฟอร์ช่วยแต่โดน arrow เฉยแล้ว Collapse มา RP จับ2 23 ไม่มีโคโนเบ่งแล้วมีโคโตะ buyback มาเซลิงเชนเกี่ยวได้ Miposhka และเก็บเนี่ยเกี่ยว Collapse ไปด้วยผมตอนนี้เหลือเป็น Yatoro และมันทยอย TP กัน buyback มาแบบนี้ไม่ใช่ครับผม Team Spirit ครับผมนี่มันไม่ใช่ครับ jabz ดันเลนล่างมาสูงและอุ้ยเฮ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 ้ย what งงสิ Sentry detection ล่ะ ไม่มีว่ะตรงนี้อ๋อหมดเวลาโดน Hex โดน toss ตายอีกหนึ่งคนนะผม jabz จ่าย buy มาแล้วนะ แล้วก็ซื้อ Blink Aegis แล้วครับไม่เก็บเงินแล้ว Yatoro วิ่งเข้าไป โลตัวที่4ตัวนี้สำคัญมากต้องได้ Yatoro จ่ายซานิกไปแล้วจะไวเกินไปหรือเปล่าจะเป็นความผิดพลาดของ teamfight นี้หรือเปล่าแล้ว Collapse อุ้ย what jabz มาลงมาแล้วเจอ Collapse ลากพอดี Collapse จะ RP แต่ว่ายังไม่มาผมและจ่าย BKB แต่ว่ามันก็ยังโดนโกโบยัดอยู่นะตรงนี้เสีย jabz ได้ back ไปครับผมแต่ว่าไทนี่นั้นออกไม่ได้ครับผมโดนดูดอินไปอีก2มิโคโตะลั่น BKB ไปแล้ว คนซีโรชานยังอยู่ครับผมทั้ง2ทีมด้วยนะ TB ขาด30วินาทีเมตามอบ แม็กนัสมี RP แล้วและมี2 RP ด้วยครับ talent เวล25กำลังจะมา เอมเบอร์วาง Remnant ที่ติดไฟโซนเอาไว้ก่อนนะ Arrow random โอบโอบ โดน arrow ว่ะเลยต้อง snowball หลบก่อนนะผมกลัวว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นระยะนี้ โดดมาโอ้ย Miposhka โดนเคาะโดนล่อ heal และ Yatoro จ่าย Metamorph ครับผม arrow random อูบ RP โดนเต็มข้อแต่มีประกันชีวิตครับผมยังตี damage ไม่ได้แล้ว RP ครับรอบที่2และโคโนโดนส่วนได้แล้วเล่น damage ใส่ oh my god damage คอนสายฟ้าและ23เก็บ Refresher Shard ได้ผมโคโนยัด Collapse ไปอีกเรียบร้อยครับผม เอาเบิร์ดปิดตี Yatoro ไป Yatoro กด Demon Seal วิ่งไวครับผมหนี snowball หลุนๆตามมาด้านหลังคิวจ่ายไปคิวแล้วเตะเตะอีกรอบหนึ่ง scepter buff ให้คิวไปนั่นเองครับมิโคโตะแชปหลบซื้อเวลาไว้แล้วต่อย ซื้อเวลาต่อไปเอามิโคโตะตายคา Hex แต่ว่ามี buyback แรมนั้นมายัดใส่ Yatoro ที่ buyback มาแล้ว Yatoro ไม่มี buy แล้วโดน Hex ครับผม oh my god โอลีเหมือนเพ Hex จะเพิ่งมาส่งเข้าตัวพอดี Yatoro ไม่มี buy แล้ว แรมนั้นไปต่อครับผมตรงนี้ ได้ Miposhka เพิ่มอีกหนึ่ง Miposhka ตาย เหลือเป็นด้านของ Mira กับเราครับผม2-5 อาวาลัน พยายามจะเบรกเอาไว้ แต่โอ้โห ดู damage นี่ ดู damage นี่ครับผม มันมี damage ทั้งทีมครับผม Talon และเป็นทีม wipe ครับผม จบเกมที่ 3 ไปครับผม สู้กันด้วยทุกกระบวนท่าที่มีแม้กระทั่งฮีโร่ตัวโปรดอย่างแมกนัส Collapse ครับผม แต่ก็ไม่อาจชนะเกมนี้ได้ครับ Team Spirit เป็น Talon เอาชนะไป 2-1 ไปต่อ top 6 ครับผม